กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ EP ที่ 308 นะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ สนใจโทร 096 902 6829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ รายการที่1นะครับ เป็นเขาเรียกว่าพระพิมพ์หยดน้ำนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นเขาเรียกว่ายอดขุนพลนะครับ เป็นพิมพ์ยอดขุนพลหยดน้ำนะครับ องค์เล็กนะครับ นี่ครับพี่นะ องค์เล็กมีโค้ดนะครับพี่นะครับ นี่เป็นยอดขุนพลหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นชุดนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ คัดจมูกนะพี่ นี่ครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ มีโค้ดนะครับ พี่มีโค้ดนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทร 096 902 6829 นะครับ ชุดนี้เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ ชุดนี้นะครับ มีเนื้อเงินอยู่1องค์นะครับ นี่เป็นเนื้ออะไรเนี่ย เดี๋ยวดูนะ เป็นเนื้ออะไรเนี่ย นี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่นะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ 1,200 นะครับ พี่ชุดนี้นะครับ นี่ครับพี่ 1,200 นะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระปกหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ ปกหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้นะครับ นี่ครับ ดูเส้นขนแมวเส้นสายฝนคมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับชุดละ1,200นะพี่นะเอาองค์ชุดละ 1,200 บาทนะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ 1,200 บาทนะครับพี่นะชุดนี้นะครับ นี่นะครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่3นะครับองค์ที่3เนี่ยเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้2นะครับ เป็นรุ่น2นะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้รุ่น2นะครับ สวยนะครับสวยนะครับพิมพ์คมชัดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับกล่องเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับกล่องเดิมๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆกล่องเดิมๆเลยนะครับ เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์ที่4นะครับรายการที่4องค์ที่4นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่สวยๆเลยนะครับวัดระฆังนะครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับอยู่ในกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับนี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับนี่นะครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ต่อมาชมวัดเกตชัยโยนะครับองค์นี้นะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับวัดเกตชัยโยนะครับองค์นี้นะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับองค์นี้นะครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ วัดเกตชัยโยนะครับเลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบคนโบราณเลี่ยมกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับสนใจโทรได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับสมเด็จโตนะครับเป็นเนื้อหล่อโบราณนะครับ นี่นะครับ เป็นพระหล่อโบราณสมเด็จโตนะครับสวยๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เดี๋ยวต้องขยายดีกว่านะพี่เนาะ นี่ครับพี่ดูนะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับเป็น รูปหล่อโบราณนะครับ สมเด็จโตพรหมรังสีนะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับพี่นะครับเป็นรูปหล่อโบราณนะครับดูนะครับ ด้านล่างเนี่ยเป็นรอยตะไบแบบโบราณนะครับแล้วก็อุดผงด้วยนะครับพี่ นะครับอุดผงแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับรูปหล่อโบราณสมเด็จโตองค์นี้เอาเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ 1,200 นะครับสนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับนี่นะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระ พิมพ์เตารีดนะครับพี่นะเป็นพระพิมพ์เตารีดนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ นี่นะครับดูนะครับด้านข้างเนี่ยเป็นรอยตะไบแบบนี้นะครับ นี่ครับด้านล่างด้านข้างรอยตะไบนะครับด้านหลังเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับพี่ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับพระสวยๆเลยนะครับพี่นะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็น เหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับองค์นี้นะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ ครับสวยๆเลยนะครับ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมขออภัยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกลมนะครับพี่เนื้อทองฝาบาทนะครับ นี่ครับพี่ด้านข้างนะครับนี่นะครับเป็นรอยตัดก่อน เป็นรอยตัดหลังปี 2500 นะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับพี่เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เนื้อฝาบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับพี่นะครับเจ้าของเนี่ยแปะทองมาแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับเจ้าของแปะทองมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่นะเจ้าของแปะทองมาแบบนี้เลยนะครับพี่ นะครับใครได้ไปบูชาต่อก็ อาราธนาได้เลยนะครับพี่นะครับนี่สวยๆนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นก้น แบบนี้นะครับเนี่ยเป็นหล่อโบราณนะเป็นก้นแบบนี้นะครับเป็นรอยตะไบนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะองค์นี้สวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับหรือหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์บีนะครับน่าจะเป็นพิมพ์บีนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับเนื้ออันปาก้านะครับพี่นะครับมีรอยจานนะครับพี่ นะครับเจ้าของเนี่ยแปะทองมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่นะนี่มีรอยจานนะครับดูนะครับนี่ นะครับมีรอยจานด้วยนะครับนี่ใบหน้าใบตาคมชัดเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับพี่ดูนะครับนี่มีรอยจานนะครับดูนะครับนี่ ครับมีรอยจานเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ดูนะครับ นี่ครับดูรอยจานนะครับพี่นะ รอยจานคมๆสวยๆเลยนะครับดูนะครับนี่ ครับหลวงพ่อเดิมนะครับองค์นี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,500 บาทนะครับพร้อมรอยจานนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมนะครับเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อมานะครับพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่นะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ ลืมชื่อแล้วนะเมื่อกี้ผมจำได้อยู่เป็นเหรียญหล่อโบราณทางจังหวัดอยุธยานะครับพี่นะครับเนี่ย ดูนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะครับ ดูนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญหล่อทางจังหวัดอยุธยานะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ นี่ครับเหรียญหล่อนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโชติวัดป้อมแก้วนะครับพี่นะ นี่นะครับหลวงพ่อโชตินะครับวัดป้อมแก้วนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโชติวัดป้อมแก้วนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ นี่ครับเปิดไว้ 1,200 บาทนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับพี่ดูนะครับสวยๆเลยนะครับรูปหล่อโบราณนะครับพี่ นี่นะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้นะครับนี่นะครับ แคปภาพไว้ได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม นะครับพี่ๆนะสวยๆแบบนี้นะแคปภาพไว้ได้เลยนะครับ นี่ครับด้านล่างเนี่ยเป็นรอยหยอดนะครับ เป็นเหมือนเบ้าทุบนะครับพี่แบบนี้นะครับพี่นะดูนะ นี่นะครับแคปภาพไว้ได้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ ตรงนี้เปิดไว้ที่ 2,500 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 2,500 บาทนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับเบ้าหล่อเบ้าทุบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ 2,500 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นเหรียญนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับพี่นะครับเป็นเหรียญเนื้ออันปาก้านะครับ เป็นเหรียญงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเลื่อนมณศักดิ์ปี08นะครับเป็นเนื้ออันปาก้านะครับพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับราคาเปิด 1,200 นะครับ เหรียญสวยคมชัดเลยนะครับพี่นะเหรียญสวยเลยนะครับ เหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญอันนี้จมูกบี้นะพี่นะจมูกจะบี้หน่อยนะ นี่จมูกบี้บี้หน่อยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ผิวยังดีอยู่นะครับพี่นะผิวพรรณยังดียังเดิมอยู่นะครับ เนี่ยผิวเดิมๆนะครับเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้นะครับน่าจะ โดนตอนที่ ออกจากวัดนะครับพี่นะนี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับพี่นะ นี่ครับพี่สวยๆเลยนะครับพี่นะอายุ73ปีนะครับ เหรียญนี้เปิดไว้ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญดาวเทียมนะครับพี่นะเหรียญดาวเทียมหลวงพ่อสว่างนะครับ ปี15นะครับเป็นเหรียญทำบุญอายุ90ปีนะครับ หลวงพ่อสว่างนะครับหรือหลวงพ่อปลอดภัยนะครับนี่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เหรียญดาวเทียมเนื้ออัลปาก้านะครับปี15นะครับ สวยๆเลยนะครับเอา 1,200 บาทนะครับ พระเก่าเก็บเดิมๆเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อพรมนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับพี่สวยๆเลยนะครับรูปหล่อหลวงพ่อพรมนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ ด้านล่างนะครับตอกเป็นโค้ดระฆังนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับพี่สวยๆเลยครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเปิดไว้ที่ 1,200 นะครับ เป็นพระเก่าเก็บเลยนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับพี่นะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อเดิมนะครับพี่นะ สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญชินราชหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่านะครับพี่นะเป็นเหรียญเก่านะครับไม่ค่อยพบเจอไม่ค่อยหมุนเวียนนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับเปิดที่ 1,200 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นเหรียญชินราชนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับนี่ครับรูปหล่อปั๊มนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับทอทหารใหญ่นะครับพี่นะสวยๆเลยครับพี่ดูนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะนี่นะครับ ด้านหลังนะครับเป็นบล็อกเสาอากาศนะครับพี่ดูนะแล้วก็จะมีรัศมีนะครับ รัศมีเป็นเส้นเสี้ยนกระจายออกไปทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับพี่ดูนะครับ เกิดจากแรงอัดกระแทกนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับพี่นะ นี่นะครับน่าจะออกปี08นะพี่นะ08 06นะครับประมาณนี้นะครับพศจำไม่ค่อยแม่นนะครับ น่าจะเป็นหลังหนังสือปี06นะครับน่าจะ06นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับพี่นะด้านหลังเนี่ยดูให้พระดูง่ายขึ้นเลยนะครับ พระเนี่ยเป็นรอยปั๊มอัดรัศมีออกนะครับดูนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นสันสวยงามนะครับสวยๆเลยครับพี่นะองค์นี้เปิดไว้ 1,200 นะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อชินราชนะครับพี่นะเป็นรูปหล่อชินราชนะครับ ดูนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับองค์นี้สวยๆเก่าๆเลยนะครับ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับรุ่นอินโดจีนนะครับพ.ศ. 2485นะครับองค์นี้ตอกด้วยกัน3โค้ดเลยนะครับพี่ นะครับนี่ตอก3โค้ดเลยนะครับโค้ดคมๆสวยๆเลยนะครับพี่นะ นี่ครับโค้ดคมๆสวยๆเลยนะครับ ผิวพรรณวันนะนะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อชินราชนะครับอินโดจีนนะครับ นี่นะครับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้นะครับไว้ในความครอบครองนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่ 2,000 บาทนะครับพี่นะ 2,000 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหยดน้ำนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อกวยนะครับ ที่ระลึก งานผูกพัทธสีมานะครับวัดโคสิตารามนะครับ ผิวพรรณวรรณะเดิมๆนะครับเหรียญนี้นะครับแจ้งให้ทราบนะครับ ผิวพรรณวรรณะเดิมๆเลยนะครับเป็นเหรียญที่ผิวไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ นี่ครับเป็นการลมดำแบบโบราณผิวม่วงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่นะสวยๆเลยนะครับนี่ครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงออกวัดหนองหลวงนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงออกวัดหนองหลวงนะครับ นี่ครับพี่สวยๆเลยนะครับองค์นี้สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับฐานสูงนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับเป็นแบบนี้นะครับในลักษณะตามภาพ แบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับพี่องค์ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น หลวงพ่อโสธรปั๊มสองหน้านะครับ นี่ครับ นี่นะครับหลวงพ่อโสธรปั๊มสองหน้าบล็อกพระศก5757นะครับบล็อก5757นะครับ นี่ครับมีวงแหวนด้วยนะครับด้านหน้านี้นะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับนี่เป็นพระปั๊มสองหน้าโสธรนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเปิดไว้ที่ 1,200 นะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับ เบอร์โทร 0969026829 นะครับ ไม่ต้องรอดูจนคลิปจบนะครับชอบองค์ไหนรักองค์ไหนโทรมาได้เลยนะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยออกวัดบ้านแคนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ลักษณะตามภาพเป็นผิวที่สวยไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญยกช่อฟ้าวัดเดิมบางนะครับ เป็นเหรียญยกช่อฟ้าออกวัดเดิมบางนะครับนี่นะครับด้านหน้าเขียนว่าวัดบ้านแคนะครับลักษณะตามภาพดังนี้เลยนะครับ นี่นะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับพี่ FC นะครับ นี่นะครับขอบคุณพี่ FC ที่ ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับพระเราเป็นพระที่สวยนะครับคัดสวยนะครับ นี่นะครับดูนะครับต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ปี 15นะครับพี่นะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี 15นะครับ ออกวัดบางคลานนะครับปี 15นะครับ สมัยนั้นนะครับเจ้าอาวาสนะครับเป็นเจ้าวาดชื่อว่าหลวงพ่อเปื่องนะครับ นะเป็นเจ้าวาดวัดบางคลานนะครับ ปี 15หลวงพ่อเปื่องนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับนี่ครับ นี่ครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับพี่นะสวยๆเลยนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะนี่นะครับ นี่ครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อกวยนะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับด้านล่างเนี่ยมีรอยจานนะครับ นี่ครับด้านล่างเนี่ยมีรอยจานแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ หรือบางท่านเรียกว่ายันตุ๊กตานะครับพี่นะยันตุ๊กตาหรือว่ายันมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับไว้กำกับพระนะครับที่ปลุกเสกลงคาถานะครับ นี่ครับสวยๆนะครับองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับพี่นะครับ 1,200 บาทนะครับเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ หลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะครับนี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงแจกแม่ครัวนะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงแจกแม่ครัวนะครับในสมัยนั้นนะครับ เป็นเหรียญเล็กกำลังหน้าคล้องนะครับเป็นเหรียญเล็กกำลังหน้าคล้องนะครับ ให้ลูกให้หลานคล้องได้นะครับเป็นพระที่สวยนะครับ เก่านะครับพี่นะดูง่ายนะครับพี่นะองค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับพี่นะนี่นะครับลักษณะตามภาพแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนเป็นเชื่อมหูนะครับมีหูแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระหล่อเทรางนะครับตัดทีละองค์นะครับ ลักษณะการหล่อเป็นเหมือนหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่ครับลักษณะการหล่อโบราณนะครับเป็นการหล่อแบบเทรางนะครับ ตัดทีละองค์นะครับพี่นะจะเห็นด้านข้างเนี่ยมีรอยตะไบนะครับ เป็นลักษณะตามภาพแบบนี้นะครับ นี่นะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญที่ได้เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองเลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับ ในสมัยนั้นนะครับถ้าใครไปทำบุญที่วัดนะครับจะได้แบบนี้มาเลยนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ กรอบสีเหลืองแบบนี้นะครับเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับวัดเกศชัยโย7ชั้นนะครับ องค์นี้สภาพสวยนะครับแล้วก็เนื้อเก่านะครับ สภาพสวยเนื้อเก่านะครับดูนะครับนี่ครับลักษณะตามภาพเนี่ยมีการแตกลายงานนะครับ มีการยุบย่นย่อนะครับเป็นการยุบย่นย่อการเซตตัวของพระเก่านะครับที่ได้อายุความเก่านะครับ นี่นะครับพี่นะมีเม็ดดำเม็ดแดงมวลสารนะครับ ผงส่วนผสมนะครับต่างๆนะครับดูนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับองค์นี้นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับเนื้อด้านในเนี่ย เป็นลักษณะคล้ายๆสีออกกล้วยนะครับเป็นคล้ายๆสีออกกล้วยนะครับ เหลืองๆอ่อนๆนะครับพี่นะมีความมันนะครับ เป็นพระเก่าสวยเดิมเลยนะครับพี่นะ ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆท่านไหนชอบนะครับองค์นี้นะครับเลี่ยมกรอบมาแล้วนะครับ เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญรุ่น9นะครับเป็นเหรียญรุ่น9งามเอกนะครับ เหรียญหันข้างพระอาจารย์ฟั่นเนื้ออัลปาก้านะครับ ลักษณะตามภาพนี้ก็จะเห็นเป็น สีดำๆนะครับสีดำๆนี่คือเขาเรียกว่ายาขัดพระนะครับ เป็นยาขัดเนื้ออัลปาก้านะครับให้เงานะพี่นะ ครับจะพบเจอได้นะครับในพระที่สวยเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเป็นพระที่สวยเดิมนะครับจะพบเจอร่องรอยของ คราบยาขัดเหรียญนะครับนี่นะครับเขาเรียกว่า แต่เนื้อทองเหลืองจะไม่มีนะครับเป็นเฉพาะเนื้ออัลปาก้านะครับจะมีลักษณะ เป็นขัดพระให้เงานะครับขึ้นเงาแบบนี้นะครับ นี่ครับลักษณะตามภาพนี้สวยนะครับผม นะ 1,200 บาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับ หน้าผาก3เส้นนะครับเม็ดแตงหน้าผาก3เส้นเนื้ออัลปาก้านะครับหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเม็ดแตงองค์เล็กนิดเดียวนะครับพี่นะครับนี่นะครับให้ลูกให้หลานคล้องได้นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นเหรียญ นะโมนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เหรียญรุ่นนี้น่าจะเป็นเหรียญปี15นะครับบล็อก ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเส้นสายฝนแบบนี้นะครับเป็นเส้นเหมือนเส้นฝนตกนะครับ เมื่อเราตะแคงเหรียญดูเราก็จะเห็นเป็นลักษณะภาพดังนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเหรียญพวกนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับพี่นะเราก็จะเห็นเส้นน้ำตกเลยนะครับเป็นเหรียญที่คมชัดนะครับ เรียกว่าเหรียญนะโมตาบอดนะครับพี่นะนี่นะครับ สวยนะครับเปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์เจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะครับ ปี18นะน่าจะเป็น18นะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเหรียญนี้เปิดไว้ที่ 1,200 บาทนะครับผม นะครับวันนี้ก็มีพระเครื่องมาให้พี่ๆ FC ได้พิจารณารับชมกันประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับพระบ้านนะครับองค์นี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่อุดหนุนนะครับ แล้วก็ให้การตอบรับกับช่องเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ